เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะค่ะวันนี้สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วนะคะวันพรุ่งนี้หนึ่งพฤศจิกายนชงนบข ไฟเขียวกับสี่มาตรการดูดซับข้าวสิบสี่ล้านตันและจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาท พาณิชย์เตรียมเสนอนบขวันที่หนึ่งพฤศจิกายนไฟเขียวกับสี่มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวปี หกหกทับหกเจ็ด วงเงินเฉียด เจ็ดหมื่น ล้านบาทโดยตั้งเป้าดูดซับข้าว สิบสี่ ล้านตันทั้งให้สินเชื่อชดเชยดอกเบี้ยและจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยที่กระทรวงพาณิชย์ว่าได้แจ้งกับเกษตรกรว่ากระทรวงพาณิชย์ได้จัดทำมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งนี้หลังจากที่ได้มีการหารือร่วมกับเกษตรกรโรงสีและผู้ส่งออกโดยมีจำนวนสี่มาตรการที่จะนำมาใช้ดูแลผลผลิตข้าวที่กำลังจะออกสู่ตลาดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปมีวงเงินที่จะนำมาใช้รวม หกหมื่นเก้าพันสี่สิบสามจุดสาม ล้านบาทและจะนำเสนอให้คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิจารณาในวันพรุ่งนี้หนึ่งพฤศจิกายนนะคะสี่มาตรการช่วยเหลือชาวนานะคะหนึ่งสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีเป้าหมายสามล้านตันวงเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาทโดยช่วยค่าฝาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันในกรณีเข้าร่วมกับสหกรณ์สหกรณ์รับ หนึ่งพัน บาทต่อตันพี่น้องเกษตรกรรับ ห้าร้อย บาทต่อตันเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉาง หนึ่งถึงห้า เดือนเริ่ม หนึ่ง ตุลาคม หกหก ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นอกจากนี้พี่น้องเกษตรกรสามารถนำข้าวไปขอสินเชื่อจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส โดยข้าวหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทข้าวหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่น บาทข้าวเจ้าตันละ เก้าพัน บาทและข้าวเหนียวตันละ หนึ่งหมื่น บาทหากข้าวราคาขึ้นเกษตรกรสามารถไปไถ่ถอนออกมาเพื่อนำมาจำหน่ายได้สองสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรเป้าหมายหนึ่งล้านตันวงเงิน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านบาทโดยสหกรณ์จ่ายดอกเบี้ย หนึ่ เปอร์เซ็นต์ รัฐช่วยดอกเบี้ย สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สิบห้า เดือน ระยะเวลาการจ่ายสินเชื่อ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม ชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการเก็บสต็อกเป้าหมาย สิบ ล้านตัน วงเงิน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท โดยรัฐช่วยดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เก็บสต็อก สองถึงหก เดือน ระยะเวลารับซื้อ หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกเจ็ด และ สี่ การสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว จำนวน สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ช่วยไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ครัวเรือนละ สองหมื่น บาท วงเงิน ห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท ทั้ง สี่ มาตรการนี้นะคะ ถือเป็นมาตรการเร่งด่วนที่จะนำมาใช้ในการดูแลราคาข้าว เพราะรัฐบาลไม่มีนโยบายจำนำข้าวและประกันรายได้ โดยมั่นใจว่าจะสามารถดูแลข้าวเปลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ และวงเงินที่จะนำมาใช้รวม หกหมื่นเก้าพันสี่สิบสามจุดศูนย์สาม ล้านบาท ไม่มีปัญหาเรื่องเพดานหนี้ เพราะได้คุยกับกระทรวงการคลังแล้วสามารถดำเนินการได้ โดยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในได้แจ้งว่าผลผลิตข้าวเปลือกปีผลิต หกหกทับหกเจ็ด คาดว่าจะมีปริมาณ สามสิบสอง ล้านตันข้าวเปลือก แยกเป็นข้าวเปลือกนาปี ยี่สิบห้าจุดห้าเจ็ด ล้านตัน ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกนาปลัง หกจุดเจ็ดแปด ล้านตัน ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสถานการณ์ราคาข้าวขณะนี้ยังทรงตัว แม้ผลผลิตเริ่มออกสู่ตลาดโดยข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท โดยนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย กล่าวว่ามาตรการที่กำลังจะนำเสนอให้นบขพิจารณาชาวนาพอใจ เพราะเป็นสิ่งที่ชาวนาได้นำเสนอและนายภูมิธรรมได้รับไปขับเคลื่อน ข่าวดีชาวนาชงนบขหนึ่งพฤศจิกายนนี้ไฟเขียว สี่ มาตรการดูดซับข้าว สิบสี่ ล้าน ทั้งให้สินเชื่อชดเชยดอกเบี้ยและจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาท